ครับและนี่แหละครับคือความสนุกนะครับของ The Grand Concert คู่ใครคู่มัน และสำหรับนะครับสำหรับการจัดการคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับ และท่านแรกครับขอเชิญมหาราณีร่วมถ่ายภาพกับน้องๆของเราครับ ขอเชิญครับ และขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารของมหาราณีนะครับ ร่วมถ่ายภาพกับน้องๆของเรานะครับทั้ง Miss Grand Thailand 2022 อบเชยอแมนิสพี รัสเนสสตูดิโอ และรวมถึงนะครับขอขอบคุณซีรินเรนทัลนะครับ และที่สำคัญนะครับในวันนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับ The Grand Concert คู่ใครคู่มันรวมถึงผู้ชมที่รับชมผ่านทางนะครับไลฟ์กลุ่มปิดของเราเนี่ยเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ The Grand Concert วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ